สวัสดีค่ะ เฟื่องค่ะ วันนี้เฟื่องจะพาทุกคนมาดู Mini Countryman ตัวใหม่ปี 2021 นะคะ ก็เปิดตัวมาวันที่ 15 กุมภาพันธ์ค่ะ เปิดมาด้วยกัน 2 รุ่นนะคะ เป็น Mini Countryman Entry ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นค่ะ แล้วก็ Mini Countryman Cooper S High Trim ซึ่งเป็นตัวท็อปนะคะ 2 รุ่นนี้เครื่องยนต์เท่ากันค่ะ 2,000 cc 192 แรงม้าค่ะ เดี๋ยวเฟื่องจะพาทุกคนมาดู Mini Countryman Entry ก่อนนะคะ เปิดตัวมาในราคา 1,990,000 บาทค่ะ แต่ออปชันหรือตัวรถนะคะ จะน่าตื่นเต้นแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
เริ่มจากภายนอกที่สวยสะดุดตาด้วยไฟหน้าดีไซน์ใหม่ค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่เมื่อก่อนจะเป็นแค่แบบติดกระพริบเป็นดวงเล็กๆนะคะ แต่ตอนนี้จะเพิ่มเป็นเต็มวงเลยค่ะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟ LED นะคะ daylight เต็มวง ไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟ LED นะคะ กระจังหน้าค่ะ ดีไซน์ใหม่ดูดุดันมากขึ้นนะคะ ดูสวยงามมากขึ้นค่ะ ในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะ จะเป็นขอบ 18 นิ้วนะคะ ยางก็จะเป็นยางรันแฟตค่ะ เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ Mini Countryman ถือว่าเป็นรุ่นที่ใหญ่ที่สุดของ Mini แล้วค่ะ แล้วก็เป็น Mini 5 ประตูค่ะ ความยาวจะอยู่ที่ 4.2 เมตรค่ะ ความสูงนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.5 เมตรค่ะ และความตื่นเต้นก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือไฟท้ายที่เปลี่ยนดีไซน์ใหม่เป็นแบบ Union Jack นะคะ ท่อก็จะเป็นแบบท่อคู่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับภายในนะคะ เบาะจะเป็นเบาะปรับแมนนวลในรุ่น Entry ค่ะ แต่ว่าก็ยังเป็นเบาะหนังสลับกับหนัง Alcantara ค่ะ ภายในทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ออกแบบมาเพื่อเป็นรถครอบครัวมากๆค่ะ นั่งสบายพื้นที่กว้างนะคะ ในส่วนของตัว Headroom ก็ค่อนข้างสูงค่ะ พื้นที่เก็บของด้านหลังจะเป็น 2 ชั้นค่ะ ไม่มียางอะไหล่นะคะ ลูกค้าสามารถใช้พื้นที่ได้เยอะมากๆค่ะ แล้วก็สามารถพับเบาะไปด้านหน้าได้เลยนะคะ ฝากระโปรงด้านหลังนะคะ สามารถเปิดปิดแบบไฟฟ้าได้ค่ะ เปิดได้หลายวิธีนะคะ Entry นะคะในส่วนของการตกแต่งก็สวยงามมากๆค่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะมี Cruise Control ให้ด้วยค่ะ หัวเกียร์จะเป็นหัวเกียร์แบบไฟฟ้า Dual Clutch 7 Speed ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่นะคะมีโหมดสปอร์ตโหมด Green โหมด Mid ค่ะ ขนาดหน้าจอนะคะเพิ่มจาก 6.5 นิ้วเป็น 8.8 นิ้วเท่ากับตัวท็อปเลยค่ะและเปลี่ยนดีไซน์ในส่วนของตัวหน้าจอหลังพวงมาลัยค่ะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ และคอนโซลด้านหน้านะคะก็จะเป็น Piano Black ค่ะจากเมื่อก่อนจะเป็นสีเทาธรรมดานะคะแต่ตัวเนี้ยตกแต่งได้สวยงามมากๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างค่ะสำหรับ Mini Countryman Entry นะคะ เปิดตัวมาราคาน่ารักมากๆนะคะ แถม performance รถนะเท่ากับตัว Cooper S High Trim เลยทีเดียวค่ะ ใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม อยากจะทดลองขับ หรืออยากจะดูรถตัวจริงนะคะ สามารถที่จะสอบถามเฟื่องได้ค่ะ แอดไลน์เข้ามาคุยกันก็ได้นะคะ หรือจะโทรหาเฟื่องก็ได้ค่ะ ตามลิงก์ข้างล่างเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ